อาวก็ตั้งข้อสงสัยทำไมฝ่ายท่านบาซามาร์กถึงได้โกหกในเรื่องที่อาจจะถูกจับได้ในสักวันแบบนี้ โรเซลก็บอกอาจจะทำเพื่อถ่วงเวลาก็ได้ เพราะถ้าท่านลูเมลบุกโจมตีเขตเพเลนาเขตเพเลนาก็ต้องตอบโต้ แต่เขตเพเลนาก็คงจะแพ้เพราะความแตกต่างด้านกำลังรบ เขตเพเลนาคงจะถูกใช้เหมือนเบี้ยเพื่อจุดประสงค์อะไรสักอย่าง ลูเมลที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดขึ้นมาได้ว่าคงจะเป็นเรื่องหินเวทมนต์ระเบิดสินะ เพราะในเขตเพเลนามีแหล่งหินเวทมนต์หายากอยู่ ซึ่งในจักรวรรดิซามาฟอสจะมีอยู่แค่4แห่งเท่านั้น และหินเวทมนต์ที่ว่านั่นก็คือหินเวทมนต์ระเบิด เมื่อนำมาแปรรูปก็จะสามารถใช้เวทมนต์ที่ทรงพลัง และยังเป็นวัตถุดิบที่นำมาสร้างอาวุธร้ายแรงได้ เพราะแบบนี้ท่านบาซามาร์กก็เลยต้องการควบคุมเขตเพเลนาเพื่อให้ได้หินเวทมนต์นั้นมาครอง โรเซลก็บอกถ้างั้น พวกเราก็ไม่ควรจะต่อสู้กับเขตเพเลนาพวกเราควรจะบอกความจริงให้กับเขตเพเลนารู้ และให้พวกเขามาเข้าร่วมกับพวกเรา ลูเมลก็เห็นด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเจราจายังไง เพราะเคยส่งคนไปหลายครั้งแล้ว แต่เขตเพเลนาก็ไม่ยอมเจราจาด้วย หลายวันต่อมา